สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดู นา แปลงข้าวตัดตอซังจ้า ตอนนี้อายุได้ จะแปดสิบวันแล้ว ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เหลืองแล้วแต่แบบมันมันเหลืองไม่ทั่ว มันมีแบบบางอันมันก็ยังดูเขียวๆอยู่ ตอนนี้ดูไปเรื่อยๆยังดูแบบเขียวไม่ มันมันเหลืองไม่หมดไม่ทั่ว เราก็อยากจะเกี่ยวเนาะ มันจำเป็นต้องใช้เงินนะ แต่ว่า ก็ยังไม่กล้าเกี่ยว เพราะตอนเนี้ย ราคาไม่ค่อยดี ถ้าเราเกี่ยวไปตอนนี้มันเขียวๆใช่ไหม ราคาไม่ยิ่งตกใหญ่เลย แต่ดูแล้วเนี่ยเนี่ย รวงมันก็ดีจริงๆ ดูอันนี้ยังเขียวอยู่ดูดู เขียวเขียวเขียว ในแปลงเดียวกันนะมีทั้งเขียวทั้งเหลือง อันนี้ซูมมาใกล้หน่อย อันนี้ก็ดูเหลือง เหลืองดี สวยรวงสวยยาว นะดูรวงแบบรวงแบบดีมากอะ ทำได้อย่างเมื่อก่อนเนาะสัก แปดพันสักหมื่นหนึ่งก็ยังดี แต่ตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ หกพันกว่าบาท แล้วถ้า เนี่ยเซอร์เกี่ยวไปแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย ห้าพันแน่เลย ดูเพื่อนๆดู ชาวนาจะทานอะไรกันจ๊ะ ข้าวสารก็ไม่ได้ถูกนะจ๊ะ แต่ข้าวเปลือกถูกมากจ้ะ ว้าว เห็นรวงไหมจ๊ะ ค่าใช้จ่ายไป สี่พัน กว่าบาทแล้วจ้ะ จริงๆมันน่าจะน้อยกว่านี้นะ พอดี เหมือนมันมีหนอนอะ ก็เลยต้องฉีดยาหนอนไปรอบหนึ่ง ก็เลยแพงตรงยาหนอนเนี่ย ยาหนอนมันก็หลายบาทแล้วนะ ยังจะจ้างคนฉีดอีก ก็เลยเปลืองไปใหญ่เลยจ้า เราก็พยายามลดต้นทุนให้มากที่สุดอะ นี่ ขยับกล้องอยู่เลย โอเค ก็ให้เพื่อนๆดูช่วยเป็นกำลังใจด้วยจ้ะ เดี๋ยวอีกสักน่าจะสักสี่ห้าวัน เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบว่าเราจะได้เกี่ยวไหม ถ้าเกี่ยวแล้วเราจะได้สักเท่าไหร่ มาลุ้นกันจ้ะ โอเคจ้ะ